ผมขอพูดถึงราชบุรีหน่อยครับในเรื่องของการ Import
เอาเลยพี่
อืม
ราชบุรีเนี่ยถ้าสังเกตในหลายๆฤดูกาลที่ผ่านมาเป็นทีมหนึ่งที่แมวมองดี
ใช่สเกลดีครับ
อ่าถูกต้อง
มากๆใช่ไหมเอาเข้ามา Import มาแบบไม่มีชื่อเลยสุดท้ายเนี่ยมาสร้างมูลค่าอยู่ในไทยได้
ถูกตัว
โรเบิร์ต
โอ้โหไม่รู้กี่ตัวต่อกี่ตัวแล้วนะ
ตัว
ผมเชื่อว่าทีมในลีกด้วยกันอะถ้ามองว่าเป็นคู่แข่งนะทีมในลีกด้วยกันอะถ้ามองเป็นแบบ
ครับ ครับ
business จริงๆอะเขาแช่งเว้ยมันต้องมีสักตัวแหละว่าที่
ครับ อืม
เออเออเออ
มันแป๊ก
อืม
เออ
มันก็ไม่แป๊กเว้ย
อืมไม่ได้ใช่แต่ละ
เออ
ถูกป่ะ
ปีได้มาเอาเห็นมาเงียบๆแบบอ่าตอนบิลโรซิมา
เออ
มาเงียบๆเงียบไปอยู่นู่นเออ
เฮเบอร์ตี้
ใช่
แฮเบอร์ตี้เนี่ยเอา
คือคือดึงมาเนี่ยอาจจะไม่ประสบความสำเร็จกับราชบุรีนะ
บิล
อ่า
แต่ไปดีกับทีมอื่นเนี้ยคือคือรู้เลยว่าเขาต้องการเวลาพวกเนี้ย
ใช่ อืมอืมอืม
เออแต่ตรงนี้อาจจะอ้าวอาจจะผิดธรรมชาติเอ่อผิดทำลายไปหน่อยอะไรอย่างนี้เออ
อาจจะไม่ไม่ใช่เข้ากับสไตล์นี้แต่ว่า
ใช่
โหเป็นทีมหนึ่งเลยที่ import เข้ามาแล้ว
ไปยันไป
นักเตะสร้างมูลค่าได้เยอะมาก
ไปยันพวกลูกครึ่งอ่ะไปถึงระดับแบบเล่นทีมชาติได้อ่าฟิลิปโรเลอร์เควิน
อ่าใช่ครับ อ่า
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 ใช่ไหม
ไอ
ใช่